น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นเสนอผัดกะเพราหอยแมลงภู่อีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าก็เฮ็ดแล้วครั้งหนึงเนาะค่ะเนาะคืออยากก็เฮ็ดอีกคือเก่าค่ะ วัตถุดิบก็สิมีหอยแมลงภู่แกะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะต้มเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าพริกกระเทียมตำหยาบค่ะแม่น้องวุ้นใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวด้วยค่ะแล้วก็มีใบกะเพราค่ะขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องจ้าเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลทรายซอสหอยซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องจ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องจ้าตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแม่น้องวุ้นใส่พริกกระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่ก็ได้ว่าใส่ก็ได้เด้อนี่พี่น้องแต่ว่าแม่น้องวุ้นมากินก็เลยใส่ ถั่วฝักยาวค่ะ ผัดให้สุกค่ะ หอยนะมันสุกอยู่แล้วเด้อค่ะเพราะว่าเฮาลวกแล้ว เฮาต้องผัดไอ้พวกนี้ให้มันสุกก่อนจังใส่หอยค่ะ สูตรแม่น้องวุ้นพี่น้องมีหยังก็ใส่ค่ะผัดกะเพราบ่แม่นว่าสิใส่แต่กะเพราเนาะ นี่ค่ะถั่วฝักยาวเริ่มสุกแบบนี้เราก็ใส่หอยลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสชาติค่ะ นี่ค่ะ ปรุงเลยนะคะบัดนี้ มาค่ะปรุงกันเลยจ้าปรุงเลยค่ะ ผงชูรสจ้ารสดีค่ะ กะมือเอาคือเก่าล่ะค่ะไม่ได้ตวงไว้ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาล น้ำตาลทรายด้วยค่ะ แล้วก็น้ำปลานิดนึง แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันชิมดูรสชาติอร่อยก็ทำขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ คือใส่ใบกะเพรานะคะ นี่ค่ะ ชิมค่ะ มาค่ะพี่น้องจ้าชิมรสชาติอร่อยเรียบร้อยแล้วนะคะน้องวุ้นก็จะใส่ใบกะเพราเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ ผัดใบกะเพราให้ยุบค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผัดกะเพราหอยแมลงภู่ เรียบร้อยค่ะ ไปจ้าบัดนี้ หาจานมาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดกะเพราหอยแมลงภู่จ้า มาค่ะ ถาดดาวเทียมเข้ามาแล้วแม่น้องวุ้นกับสิเทผัดกะเพราหอยแมลงภู่ขึ้นเสิร์ฟกันเลยเด้อจ้า เทเลยนะคะ ไม่ได้เติมน้ำนะคะ น้ำมันออกมาจากน้ำหอยน้ำเครื่องปรุงนะคะเนาะ ก็สิมีน้ำเกลี่ยๆพอได้ ราดเขาค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับผัดกะเพราหอยแมลงภู่ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะอย่าลืมนะคะเด้อขันมาขันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ